บรรยากาศยามเช้าครับ หกโมงเช้าครับผม ก็จะมีโคนี่นะครับเป็นเจ้าของถนนแบบนี้ครับผม เป็นปล่อยตามทุ่งนาครับผม เจ้าของถนนตัวจริง เส้นทางนะครับจากบ้านภูมิศาลานะครับมาที่สะเดาสุกเกษมครับ เขาซ่อมแซมใหม่สวยงามมากๆเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาในหมู่บ้าน สะเดาสุกเกษมครับพี่น้องคือตอนเช้าจะต้อนโคนะครับสังเกตว่าจะไม่ค่อยมีควายครับเดี๋ยวนี้มีแต่โคครับ ออกไปเลี้ยงตามทุ่งนานะปล่อยครับเห็นไหมครับมันจะไม่มีเชือกที่คล้องคอครับผมปล่อยไปเลยครับ เลี้ยงตามธรรมชาติครับพี่น้อง ก็ลูกๆเราก็จะมารับลูกๆเราตรงนี้แถวนี้ครับ นี่ครับลูกๆรอรับรถแล้วครับ นี่ครับลูกสาวครับมารับลูกสาวครับผม รับลูกสาวครับ จุดแรกผ่านไปครับอันนี้คือจุดสองครับผม ลูกๆก็จะมารอรับ ข้างถนนแบบนี้ครับผม จุดสองมีอุปกรณ์ด้วยครับเตรียมพร้อม เส้นทางเข้าหมู่บ้านเปียบตะลวกครับพี่น้องหน้าน้ำมานี่น้ำจะเต็มไปหมดเลยครับตรงนี้โอ้โหสูงมากครับสูงมาก นี่ครับโอ้ฟอบ ก็มีการไถนาครับจะหว่านข้าวแล้วครับผมบางแห่งก็หว่านข้าวแล้ว มีลูกๆอยู่บ้านเปียบตะลวกครับก็รอรอรถนะครับเรามาถึงก็เจ็ดโมงหนึ่งนาทีครับผม มารับลูกๆบ้านเปียมตะลวกครับผม นี่ มาแล้วครับ ห้าหกคนครับผม นู่นครับลูกสาวครับ ลูกสาว รอรับอยู่ครับกับผู้ปกครองครับผม หาชมยากครับตอนนี้กระบือครับผม ปลากาน้อยครับยินดีต้อนรับครับปลากาน้อย ในที่สุดนะครับเราก็มาถึงโรงเรียนเรานะครับเจ็ดโมงสามสิบห้านาทีนะครับผมถือว่าทำเวลามาตรฐานสากลเลยครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับผมถึงที่หมายแล้วครับ มีครูเวรด้วยครับผมมีครูเวรอยู่ด้วยครับครูเวรอยู่ด้วยครับ ยินดีต้อนรับนะครับสมัยโคม ลูกๆก็ทำความสะอาดยามเช้านะครับเวรได้รับมอบหมายครับผม นี่ครับครูเวรครับครูเวรที่ทำแผนครับ มาแล้วครับลูกๆมาโรงเรียนแล้วครับผม ต่อไปตรงนี้เราจะสร้างโดมให้ลูกๆเดินนะครับผม ดูฮะแต่ละคนน่ารักมากครับยิ้มแย้มแจ่มใสมากเลยโอ้โหดูดู สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับเห็นมีมด้วยนะ
อยู่ไหนลูก
อยู่นี่สองหลังเลยครับ
ไหนตรงไหนตรงไหน
นั่นครับ
ครับ ยังไม่ออกครับ
ตรงนี้จะเป็นโดมนะครับผมจะเอาต้นไม้ตรงนี้ออกนะครับผมตรงนี้ ก็จะเป็นโดมให้ลูกๆได้เดินกันนะฮะไม่ตากแดดตากฝนแล้วครับต่อไป ยิ้มแย้มแจ่มใสมากเลยนะรอนตื่นหรือยังนี่ ตื่นยังครับอืม
ทางนี้
ดูแต่ละคน คาถาเทพมายังครับคาถาเทพ ฮะ คาถาเทพมายังลูก
แต่มันไม่ทันเวร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นอะไร หน้าเสาธง นี่ไปทำหน้าเสาธงก่อนไป ไม่
โรงเรียนสวงวิทยาคมยินดีต้อนรับครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูลืมกระติกข้าวอยู่
โอ้โหเห็นแต่กินชัดๆ <laughs> ต้องรอกระติกข้าวครับ
ยืนนิ่งๆก่อนลูกเออสวัสดีค่ะ มอเตอร์ไซค์ไปขับไฟฟ้าเลย
สวัสดีครับ